รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผม CK CAR ฮะ วันนี้ผมจะมานั่งพูดคุยเรื่องที่ว่าอ่ามีผู้ถือหุ้นยี่ห้อ F บางรายนะฮะ และก็วิศวกรที่ทำงานอยู่ในค่าย F นะครับ เขาบอกมาว่า Toyota Revo ใหม่ที่เป็นรูปรูปหลุดนะฮะ เป็นรูปหลุดที่ออกมาในกระแสในโซเชียลช่วงนี้ เขาบอกว่าก๊อปกระจังหน้ามาจากยี่ห้อ F ก๊อปลายล้อมาจากยี่ห้อ F จริงไหมนะตามที่ผู้ถือหุ้นและวิศวกรเขาบอกมานะฮะ คือผมบอกไว้ก่อนเลย Toyota Tacoma เนี่ย เป็นอ่ากระบะ mid-size truck หรือกระบะ mid-size นั่นแหละฮะ ที่ขายอยู่ในตลาดสหรัฐอเมริกาครองยอดขายอันดับหนึ่งมาหลายปีแล้วนะ ประมาณ สิบสาม ปีแล้วด้วยซ้ำนะ เขาจะมีอยู่ สอง เครื่องยนต์คือเครื่อง สองจุดเจ็ด ลิตร สอง ที อาร์ เอฟ อี นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า ไม่ทราบแรงบิดนะฮะ แล้วก็เครื่อง สามร้อย เอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้ามั้ง ผมขอเปิดดูก่อนนะฮะ ขออภัยที่ไม่ได้เช็คข้อมูลมา สองร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตรนะฮะ เขามี สอง เครื่องยนต์ ซึ่งประเทศไทยนั้นใช้เครื่องยนต์ อ่า หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี กับ สอง จี ดี เอฟ ที วี สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ลิตรนะครับผม ซึ่ง อ่า คือในตลาดอเมริกาส่วนใหญ่เน้นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือเบนซินนะฮะ แต่ประเทศไทยรถกระบะส่วนใหญ่จะเน้นรถที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เพราะต้องการแรงบิดสูงสุดที่มาในรอบต่ำ แต่ว่าประเด็นผมไม่อยู่ที่เครื่องยนต์และ อ่า น้ำมันที่ใช้นะฮะ ประเด็นของผมอยู่ที่ว่า อ่า มีผู้ถือหุ้น Ford นะฮะ ผมพูดไปเลยแล้วกัน ผู้ถือหุ้น Ford บางคนออกมาดิ้นนะฮะว่าหน้าน่ะก๊อป Ford มา ล้อก๊อป Ford มา ตัวนู้นตัวนี้ก๊อป Ford มาบ้าง เขาออกมาดิ้นนะ ผม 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 ผมบอกเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ อ่า Tacoma โฉมปัจจุบันที่ อ่า โตโยต้าทำตลาดอยู่ในทุกวันนี้นะฮะ หน้า หน้านี้นะฮะ ก็มีมาหลายปีแล้วนานนม นานนมแล้ว นานนมแล้วเหมือนกันนะฮะ มีมาก่อน Toyota Revo จะ minor change โฉม A โฉม เอ สี่ หรือหน้าปัจจุบันนะฮะ หน้าหกเหลี่ยมปี สองพันสิบเจ็ด แล้วโดยซ้ำนะ ใช้มาหน้านี้ก่อนแล้ว เป็นกระจังทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่นะฮะ คล้ายๆกับยี่ห้อ Ford เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า Tacoma มีมาก่อนนะ คือ Ford โฉมแรกทีหกปี สองพันสิบสอง ไม่ ไม่ได้เป็นหน้าเหมือนปัจจุบันนะฮะ จะเป็นไฟสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ ไฟเลี้ยวด้านบนเป็นเส้นยาวๆนะฮะ คือหน้ามันไม่ใช่หน้าอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมา minor change น่าจะเป็นปี เอ็ม วาย ไม่สิบหกก็สิบเจ็ดนี่แหละฮะ จะเป็นหน้า หน้าปัจจุบันนะฮะ กันชนหน้าด้านล่างยาวๆหน่อยยื่นคุมไฟตัดหมอกนั่นแหละฮะ สองพันสิบเจ็ด ปีเดียวกันเลยนะฮะ ที่น่าจะปีเดียวกันนะ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ที่ว่า Ford Model Model Year สองพันสิบเจ็ด กับ อ่า Revo สองพันสิบเจ็ด Minor Change หน้าพร้อมกันนะฮะ แต่ Ford กระจังหน้าจะเป็น ถ้าตัวล่างจะเป็นสีเทาดำนะฮะ เออ ไม่ใช่เทาดำ สี สีดำด้านด้วย แต่ถ้าตัวบนจะเป็นสีแบบเมทัลลิกนะฮะ สีเงินเงินน้ำเงินน้ำเงินอะ สีเทาๆน้ำเงินนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าของ Toyota ข้างในจะเป็นสีดำเงา ข้างๆเป็นโครเมียม ซึ่งก็มีความต่างอยู่นะ คือถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่า Ford จะใหญ่กว่านิดหน่อย เพราะว่าด้วยความกว้างของ body เขาแล้วก็ความสูงของกันชนหน้าเขาอาจจะมีมากกว่านะเขาจะเลยดูใหญ่นะฮะ แต่จริงๆเขาก็ใหญ่กว่า คือเขากว้างกว่าอยู่แล้ว ก็ฐานล้อเขากว้างกว่าเล็กน้อยฮะ โตโยต้าอาจจะแคบกว่าเขานิดนึง ด้วยความที่เขาเป็น Ford เป็นแบรนด์อเมริกาเขาจะดูบุกบึนด้วยนะฮะ แต่ว่าผมผมบอกก่อนเลย ผมไม่ได้มาดิ้นแทนนะฮะ ผมบอกก่อนนะ ผมไม่ใช่ติ่งค่ายใดค่ายหนึ่งนะฮะ ผมไม่ใช่ผู้ถือหุ้นและไม่ใช่วิศวกรโตโยต้านะ ผมไม่ใช่ติ่งที่สามารถตายแทนได้ ของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่ง ผมอ่า มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร ผมมีญาตินะฮะที่ใช้หลายยี่ห้อ ผมก็เคยนั่งนะ ผมไม่เคยขับนะ ผมอายุสิบสี่นะ ผมก็ยังขับไม่ได้นะฮะ แต่ผมบอกเลยผมไม่ได้มาดิ้นเพื่อมาตายแทนยี่ห้อรถนะ ผมไม่ได้โจงหุ้นเขานะ ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ ก็ผมบอกไว้นะ ผมบอกไว้แค่นี้แหละ สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณคลิปทั้งสองคลิปจาก YouTube Channel Toyota Motor ประเทศไทย และ Toyota ยู เอส เอ ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ